สีฟ้าฟ้าเลย สีฟ้าฟ้าเลยเฮ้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 ย อะไรนะอะไรนะมันว่าวิวมันว่าวิวเฮ้ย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 อะไรนะอะไรอะ เฮ้ยสีทองว่ะ สีทองว่ะ เตนเตเรเตเรน สีทองออกเฉยได้เปิดแบบไม่ได้บอเปิดแบบเล่นๆเปิดแบบเฉยๆเนี่ย สวยเลย ก็จะเหลือของ forward อันเดียววะ เอ้าเชื่อแล้ว มือลั่นไปเปิดโอ้โห คือเปิด10ลูกแบบไม่ได้ตั้งใจนะคือแบบมันเลื่อนมาพอดีมันเลื่อนมาพอดีกดเพลินไปหน่อย เดี๋ยวยังไม่เปิดเดี๋ยวพาไปดูก่อนมีอะไรบ้างปะโถเอ้ย โอเคลูกแก้วกระชาลูกใหม่เมื่อกี้ผมมีอยู่32ลูกฟรีนะแต่ว่ามือแม่งลั่นแม่งไปโดนปะโถ โอเค ข้างในก็จะมีทางด้านของ ตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัวตลกร้องไห้นะครับก็คือ มันชื่ออะไรวะไม่รู้มันชื่ออะไรเหมือนกันจำไม่ได้ละมาในชุดแจ็คสเปโร่ไม่ใช่แจ็คสเปโร่ดิ เป็นชุดนกนางแอ่นอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วก็เป็น skin ทอง limited นะครับผมใครอยากได้ก็สามารถสุ่มในลูกแก้วกาชาเท่านั้นมันเป็น limited มันหาไม่ได้อีกแล้วนะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ม่วงของดิมวิทหรือว่าแม่มดสาวนะครับผม แล้วก็มี Little Girl Little Girl เนี่ยผมชอบนะ ผมชอบ Little Girl มากกว่า skin ทองอีกจริงนอกจากนั้นก็มี skin ฟ้าskin ฟ้าเนี้ย ประมาณนี้มันเหมือนพวกกระดาษหมดเลยว่ะ ไอ คาวบอย เนี่ยมันเหมือนแบบกระดาษพับอ่ะเป็นพวกกระดาษพับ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 อะไรมาประมาณนี้ มาเมื่อกี้เรามือลั่นไป10ลูกใช่ไหมเหลืออยู่22ลูก เดี๋ยวเราจะลุยกันต่อครับเมื่อกี้10ลูกแรกเกลือนะแล้วก็ผมเติมไป2ชุดนะครับประมาณ 7,000 บาทนะครับมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าขอแสงสีทองหน่อยนะครับเมื่อกี้มือลั่นนี่มือไม่ลั่นสีทองสีทอง ฟ้าฟ้าเลย สีฟ้าฟ้าเลย สีฟ้าฟ้าเลยเฮ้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 ยอะไรนะอะไรนะมันว่าวิวมันว่าวิวเฮ้ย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 อะไรนะอะไรอะ โอ้ยโอ้ยอะไรอะเฮ้ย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 อะไรอะเฮ้ยอะไรอะโอ้ยโอ้โหโอ้โห18บวกมาเนี่ย18บวกมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อ่ะไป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 กันต่อไปกันต่อ มา12ลูกฟรี แสงสี ทองสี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 ทองทองโอ้โหฟ้าว่ะ ฟ้ารัวๆอีก2ลูกฟรีอีก2ลูกฟรีแสงสีทองแสงสีทองแสงสีทอง เอ้ย เขาเรียกว่าเกลือเอาเลิกเอาใช้ เขาเรียกว่าเกลือเอาเลิกเอาใช้ มา รอบนี้จะเริ่มเสียตังค์แล้วแต่ว่าเรายังมีหลอดไฟเล็กน้อยมา3 2 1ไป แบบ 42 ลูกเกลือ โอ้โหดูหน้าตาทำไมหน้าตามันดูน่ากลัววะ หน้าตาดูน่ากลัวมากเลยอะเราวะ <laughs> ไปก็ต่อ แสงเซ่ทอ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 งเฮ้ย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 มาสีทอง skin ทองโอ้โห We are the champion We are the champion แชมปุ่นแชมปุ่น อะไรอ่ะ มันได้ง่ายเฮ้ยมันง่ายได้เฮ้ยถูกแล้วบ้าบอ อย่างนี้คนก็อิจฉาตายห่าดิ เนี่ยเอาแค่นี้พอ พอแล้วไม่ต้องสุ่มแล้ว พอแค่นี้พอไม่ต้องสุ่มอะไรแล้ว บ้าบอ คราวที่แล้วก็20ลูกได้ skin ทองเกชา นี่ก็50ลูกได้ skin ทอง ตัวตลกร้องไห้เกิน นี่เขาคือ joker นะชื่อเขาคือ joker นั่นเอง โอ้ยเท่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  มันก็คือ smiley face ในร่างมนุษย์แหละใช่ป่ะ smiley face ในร่างมนุษย์สวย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  เอาไงไปกันต่อไหม ไปกันต่อไหม เหลืออีก2 skin ม่วง อีก2 skin ม่วง อีก2 skin ม่วงแสงสี ทองสีทองสีทองว้าว สาวน้อยนี่คือตัวที่ผมอยากได้อยู่แล้วป่ะ นี่มันคือตัวที่ผมอยากได้อยู่แล้วหรือเปล่า แล้วแสงสีทองมันติดอย่างนี้จะทำยังไงกันล่ะครับผมอีกตัวนึงผมไม่อยากได้นะแม่งูผมไม่ได้อยากได้อยู่แล้วผมรอเอาบัตรม่วงแรกก็ได้ถูกป่ะเฮ้ย มันก็เกินไป นะสวมใส่ skin ไป คือแม่งูไม่ได้เล่นอยู่แล้วเดี๋ยวก็ใช้บัตรม่วงแรกเอาก็ได้เดี๋ยวพาไปดูบัตรม่วงก็มีเยอะโอเครอบนี้สุ่มแค่นี้พอ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อแมรี่อีก นี่ได้กระบอยแถบมา ได้กระบอยแถบมาเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอกอีกจะแตกบ้าบอ พอแล้วพอพอพอลูกพอพอลูกพอรู้งี้นะ แม่ไม่ต้องเติมก็ได้แม่งไม่ได้เสียเลยไอ้ที่เติมไปเมื่อกี้ ไหนๆก็เปิดได้เร็วแล้วเมื่อกี้เราเอาเหรียญแดงบางส่วนไปซื้อทางด้านของแมรี่มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มออฟัดกันต่อเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้ออฟัดถูกไหมเราสุ่มกันต่อเลยดีกว่ายังเราได้ของเซียมาแล้วแต่ว่าเราจะเปิดได้อยู่ประมาณสัก11ครั้งนะครับ อีกแค่ประมาณสัก11ครั้งนะออฟัดนะไปกันต่อเลยนะไปกันต่อเลยดีกว่านะฮะมันจะได้ไม่ต้องแบบ เพราะยังไงเราต้องสุ่มอยู่แล้วออฟัดอะ ถูกป่ะยังไงเราก็ต้องสุ่มอยู่แล้ว คราวนี้ออฟัดก็จะเป็นประมาณนี้ มาทุกคน11ครั้งได้หรือไม่ได้ผมเปิดไปแล้วทั้งหมด45 ครั้งถ้าเกิดเปิดอีก11ก็เท่ากับว่าผมจะเปิดทั้งหมด 155 ลูก โดยประมาณ ก็จะเปิดได้อีก 11 ครั้งมาพร้อมไหมแสงสีทองต้องมาแล้วป่ะสีทอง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  ยัง ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา ได้บัตรดี้ควีนะครับผมเป็น skin ระดับสีฟ้า เนื่องด้วย ทางด้านของตัวตลกร้องไห้มาสุ่มได้เร็วมาจัดอันนี้กันหน่อยแสงสีทองสีทองสีทอง เกลือว่ะ อย่างเค็มๆอยู่ครับผมอย่างเค็มๆอยู่ครับผมไปกันต่อครับอย่ารอช้าครับได้อีก9ทีแสงสีทอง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 ทอง30 ลูกเกลือ นี่ผมสุ่มถูกลูกใช่ไหมเนี่ย ผมสุ่มถูกลูกใช่ไหมเนี่ยไปดูดิถูกลูกใช่ไหมเนี่ย มันเอ้ย ถูกแหละถูกอยู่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 กดแบบให้ตั้งตัวกดแบบตั้งตัวกดแบบตั้งตัว มันต้องกดแบบให้ตั้งตัวไม่ซ้ำไม่ซ้ำยูฮู อาโคแมนมาแล้ว ผมชอบนะ skin เนี้ยเพราะว่าลูกบอลเขาอะ มันเปลี่ยนเป็นแบบเป็นมีดแล้ว skin นี้เป็น skin ที่800ครับ กดสวมใส่ไปก่อน โอ้แล้วได้ทางด้านของแอมบราเมอร์ด้วย แอมบราเมอร์แถบมา อีก7ครั้งอีก7ครั้งต้องมาแสงสีทอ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 งสีทอง ไม่มาเว้ย ไม่มาเว้ยไม่มาเว้ย อีก6ครั้งครับผมอีก6ครั้ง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 แสงสีทองสีทอง มันดูฟ้าฟ้าเว้ย มันดูฟ้าฟ้าเว้ยอย่าให้มันตั้งตัวอย่าให้ตั้งตัวปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บเอ้ยแกไม่ให้มาตั้งตัวไม่ให้มาตั้ง ซ้ำมาดิ ไม่ให้มันตั้งตัวแต่ว่ามันซ้ำมาดิ เราต้องอย่าให้มันตั้งตัวจุ๊ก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 แล้วกดเลยจุ๊ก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 ไปโอ้โหฟ้าว่ะ เฮ้ย เบาเบาได้เบาเบาได้เบา เบาได้เบาเบาได้เบาสีทองสีทองสีทอง ว่าเอ้ยว่าเอ้ย ไม่มาว่ะไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะไม่มาแสงสีทอง skin ทอง15ลูกสุดท้าย ปุ๊บปั๊บเราโชว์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 ไป skin ทอง skin ทอง skin ทองว้าว นี่มันวันของโมบรี ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับครับครับ ยังไงอะฮะ ยังไงอะฮะ จบกันไปอะครับผม วันนี้ได้ skin ทองมาถึง3 skin เลยนะวันนี้ วันนี้3 skin เลยนะ ถ้าไม่เล่นไปนะ ธรรมดา โอ้โห นี่มัน VR The Champion นี่ว่ะ ทำไมอะครับ เติมทีเดียวได้2ตู้ แจ๋วแหววอีก เติมทีเดียวได้2ตู้